ให้ทายว่าปีนี้พี่อายุเท่าไหร่ ปีนี้พี่เข้าเลขหกแล้วนะคะ แต่คนใกล้ตัวพี่เนี่ยเขาบอกว่าพี่หน้าเด็ก บอกเลยว่าผิวดีอะสร้างได้ ในราคาแค่หลักร้อยเองค่ะ พี่อะเป็นคนให้ความสำคัญกับผิวหน้ามาก แต่ก่อนพี่ก็ใช้แต่ครีมราคาแพง แต่พี่มาศึกษาแล้วจริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง ของถูกถ้าคุณมีสารสกัดที่สามารถเข้าไปดูแลผิวเราได้อย่างอ่อนโยนและเห็นผลจริงนะคะ เพราะเราต้องดูแลหน้าเราไปนานๆ จนมาเจอตัวนี้ค่ะ นิสิตครีมเกลือชมพู เพราะว่าเห็นผลจริง ราคาถูกปลอดภัย มีงานวิจัยไม่มีสารอันตรายที่สำคัญน่ะสารสกัดก็ทำมาจากเกลือชมพูใช้แล้วนะคะ ไม่แพ้ไม่แสบ ไม่คัน แล้วผิวไม่บางด้วยค่ะ ใช้กระปุกแรกนะคะ หน้านุ่มอิ่มฟูหน้าใสขึ้น เพราะว่าตัวเกลือชมพูที่เข้ามาเพิ่มความใสความออร่าให้กับผิวพี่ค่ะ นิสิตครีมเนี่ยเขาช่วยชะลอผิวเราค่ะ ให้ห่างไกลความหย่อนคล้อย แล้วก็ยังบำรุงพร้อมปกป้องผิวพี่ให้ดูอ่อนเยาว์คือง่าย ๆนะคะ มีแต่คนบอกว่าพี่อะหน้าเด็กดูไม่เหมือนคนอายุ หกสิบเลยพี่อะชอบมาก love มาก พี่ก็เลยทาเขาทุกวันเลยนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนติดต่อกันมาตลอดเลยค่ะ คิดไม่ผิดจริง ๆ เลยค่ะ ที่เลือกใช้นิสิตครีมเกลือชมพูนี่กระปุกนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรออนไลน์ด้วยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไปเลย ห้า กระปุก แถมสบู่ หนึ่ง ก้อนนะคะ ตกกระปุกละไม่ถึง สองร้อย บาท หรือหาซื้อได้ที่Watsons Cj ในราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ